Tokkysound สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงกลั่นน้ำมันบางจากนะครับมาเซตเครื่องเสียงสำหรับวันเทศกาลสงกรานต์นะครับก็จะมาที่นี่ทุกปีนะครับปีนี้ก็มาเซตใหญ่หน่อยนะครับมีเครื่องเสียงเครื่องดนตรีมาให้บริการกับชมรมดนตรีของบางจากเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาชมว่าวันนี้เซตที่เรานำมาใช้มีอะไรบ้างนะครับโอเคไป โอเค เราเริ่มจากมิกเซอร์นะครับ เป็นตัว Midas เอ็ม อาร์ สิบแปด หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็เป็นไมค์ลอย Soundvision ถือคู่ หนึ่ง ชุด แล้วก็เป็นไมค์ลอยสำรองด้านบนอีก หนึ่ง ชุด ไมค์ลอยเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ด้ามถือนะครับ แล้วก็วันนี้เซตลำโพงที่เราใช้นะครับ เป็น สิบสอง นิ้วของ Audio Center แล้วก็เป็น สิบแปด นิ้ว Active อีก หนึ่ง ตัว ก็คือเป็น หนึ่ง เซตแบบนี้ แล้วก็มี สอง ฝั่ง ฝั่งละ หนึ่ง เซตนะครับ มอนิเตอร์ที่เราเลือกใช้เราเลือกใช้เป็นอ่า Viva วี แอล เจ็ดหนึ่งห้า ดี นะครับ ก็จะเป็นแบบ สิบห้า นิ้วนะ มีให้ สอง ตัว วันนี้ดนตรีสดของเราก็จะเป็นแบบชุด Fullband นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกลองชุดเบสหนึ่งกีตาร์หนึ่งแล้วก็มีคีย์บอร์ด หนึ่ง ตัว ไมค์ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ยังไงใครสนใจนะครับเช่าชุดเครื่องเสียงแบบที่ใช้รองรับดนตรีสด Fullband ชุดแบบมินิมินิแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาทาง tokkysound ได้เลยนะครับ จะเป็นงานอีเวนต์งานบวชงานแต่งนะครับ งานทำบุญบ้าน หรืองานเลี้ยงบริษัทก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ยินดีให้บริการยังไงวันนี้ขอบพระคุณที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ